สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สมาชิกที่รักทุกท่านเลยนะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ทางช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จัดการแข่งขันที่สนามมวยช่องเจ็ดวิกหมอชิดค่ะ มวยเริ่มแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางทีวีสีช่องเจ็ดนะคะ มวยจัดการแข่งขันทั้งหมด สี่ คู่ค่ะ และนอกจากนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด วี ไอ พี ด้วยนะคะ ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ สำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ ย้ำค่ะ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้อง เข้ามาเป็นสมาชิก เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาทัศนวิจารณ์ข้อมูลดีๆ ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ และก็ต้องขอเรียนแจ้งสมาชิกนะคะว่าอันนี้เป็นการออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้าค่ะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะว่านักมวยทั้งสี่คู่วันนี้ที่จะนำมาฝากสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านมีใครชกกับใครบ้างนะคะ คู่ที่หนึ่งของรายการนะคะ เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ สาย เอ ค่ะ นักชกทางด้านมุมแดงนะคะ เอ เจ กกลุ่มเกลียวค่ะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ นักชกจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกกลมเกลียว วัย สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบห้า กิโลนะคะ ชกมวยมา ยี่สิบหก ไฟต์ สามไฟต์หลังนะคะ แพ้น็อกยกสองยอดบัวงามลูกกันทระเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่อ้อมน้อยนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะ แพ้คะแนนแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ราชดำเนินนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะ ชนะคะแนนเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ช่องเจ็ดสีนะคะ วันนั้นก็ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์แต่มาขาดจุดสี่นะคะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนค่ะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ นักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอสุขสันต์วัย สิบเก้า ปีนะคะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ชกมวยมาร้อยกว่าไฟต์แล้วนะคะ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบห้า กิโลค่ะ สามไฟหลังชนะคะแนนยอดชนะศึกก๋วยบางคอแหลมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่อ้อมน้อย ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะ แพ้คะแนน เอ เจ กกลมเกลียวเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ช่องเจ็ดสีชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ และล่าสุดชนะคะแนนเงาอีทีกระเป๋าลิงกี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ช่องเจ็ดสีชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ มาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่หนึ่งกันนะคะ คู่นี้เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ สาย เอ ใครชนะได้เข้ารอบ แปด คน ใครแพ้ตกรอบเลยนะคะ เอ เจ ค่ะ มวยเข่าขวางหน้าดันแทงหัวใจดี ไฟล่าสุดทำผลงานไว้ดีมากเลยนะคะ จาก สถานการณ์ที่ตกเป็นรองแต่กลับพลิกชนะคู่ชกในวันนี้มาได้นั่นก็คือเจ้าเพชรรุ่งโรจน์นั่นเองนะคะ ซึ่งเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน หรือชื่อเดิมก็คือเจ้าชายสี่วอสุวอสุขสันต์นะคะ เป็นมวยครบเครื่องอาวุธหนักแรงมวยขวาเตะขวาต่อยแรงหมัดศอกแรง ลุ้นนับน็อกได้เลยนะคะ ต้นจัด ส่วนปลายๆในไฟนี้ต้องวัดระยะกันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ ชั้นมวยประสบการณ์กระดูกการผ่านเบอร์มวยเป็นต่อแน่นอนสำหรับเจ้าเพชรรุ่งโรจน์นะคะ เคยแพ้มาแต่ วันนั้นเป็นการแพ้แบบแพ้พลิกกันนะคะ ก็ถือว่าน่าจะมีประสบการณ์บทเรียนดีๆให้กับทางค่ายต้องแก้ไขมาใหม่ เพราะว่าไฟนี้ถือว่าเป็นไฟสำคัญเลย เขาเรียกว่าแพ้ตกรอบ แพ้ตกรอบทันทีนะคะ สำหรับคู่นี้ชี้ไปที่เพชรรุ่งโรจน์นะคะ มองว่าเข้าก่อนยังไงก็ได้ออกตัวก่อนแน่นอนนะคะ ทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ขอฟันธงว่ามวยคู่ที่หนึ่งของรายการนะคะ เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนค่ะ จะชนะเจ้า เอเจกกลมเกลียวนะคะ ไปต่อกันที่คู่ที่สองของรายการนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ รุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ นักชกโคราชค่ะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกองทัพกองทัพภาคที่สามเพชรบูรณ์นะคะ วัย สิบห้า ปีค่ะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ชกมวยมา สี่สิบ กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเจ็ด กิโลนะคะ สามไฟต์หลังชนะน็อกยกหนึ่งเพชรดาวรุ่งสิทธิ์เจ๊พิมพ์ที่เชียงใหม่ค่ะ แพ้คะแนนยอดบัวงามลูกกันทระเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ช่องเจ็ดสีชกไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ และล่าสุดชนะคะแนนนำโชคบุญลนามวยไทยเมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ช่องเจ็ดสีนะคะ ชกนอกรอบนะคะ วันนั้นก็ถือว่า ต่อน้ำหนักให้กัน สอง ปอนด์นะคะ โดยทางฝั่งของเจ้ายอดบัวงามชกที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นั่นเองนะคะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะยอดบัวงามลูกกันทระพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดมหาสารคามนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกกันทระค่ะที่จังหวัดมหาสารคามนะคะวัยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ชกมวยมาห้าสิบกว่าไฟแล้วน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลนะคะ สามไฟหลังค่ะแพ้น็อกยกสามยอดเหล็กแหลมตอพิทักษ์ชัยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมที่ร้อยเอ็ดนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ ชนะคะแนนรุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมที่ช่องเจ็ดสีชกไว้ที่หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ค่ะและล่าสุดนะคะแพ้คะแนนยอดเหล็กแหลมพอพิมพรเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ช่องเจ็ดสีนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ค่ะมาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สองกันนะคะคู่นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่สาย บี ใครชนะเข้ารอบแปดคนใครแพ้ตกรอบเลยนะคะรุ่งทยานฟ้ามวยขวาประเภทไฟเตอร์ต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกอาวุธหนักแรงสูงยาวเข่าดีครบเครื่องนะคะในขณะที่ทางฝั่งของเจ้ายอดบัวงามมวยเข่าสูงยาวคว้าคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นมาได้ความเขาเรียกว่ามาได้ความเก๋ากว่าเคยชนะเจ้ารุ่งทยานฟ้ามานะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดนะคะนัดนัดแรกเคยชนะมามาเจอกันไฟนี้ก็ไม่น่าจะเป็นน่าจะไม่ใช่งานยากของทางฝั่งของเจ้ายอดบัวงามนะคะคู่นี้น่าเสือการผ่านตัวมวยเบอร์มวยประสบการณ์อยู่ที่ทางฝั่งของเจ้ายอดบัวงามนะคะสำหรับไฟนี้มีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบแปดคนสุดแปดคนนะคะสำหรับทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่สองของรายการนะคะ ยอดบัวงามลูกกันทระค่ะจะชนะเจ้ารุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างนะคะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับสองคู่กับ ทัศนวิจารณ์ดีๆอย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะเพียง add ไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะแน่นอนที่สุดทุกท่านจะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์ดีๆที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนจะนำมาฝากกับพี่น้องสมาชิกทุกท่านเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางได้เป็นข้อมูลที่จะไปทำรายได้หารายได้เข้าสู่ครอบครัวนะคะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเข้าตัวถูกแล้วต้องรู้จักออกตัวบังทุนเก่งแต่งตัวกินสองข้างนั่นเองเขาเรียกว่าได้รับเงินก่อนชูมือนั่นเองนะคะคู่ที่สามของรายการนะคะซึ่งเป็นคู่รองนั่นเองนะคะเป็นการพบกันระหว่างยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตนะคะ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดอุบลนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตค่ะวัยสิบเก้าปีนะคะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะชกมวยมาห้าสิบกว่าไฟแล้วน้ำหนักปล่อยๆหกสิบห้ากิโลนะคะสามไฟหลังค่ะ ชนะคะแนนใจเพชรสิงห์มาวินเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ศึก one ลุมพินีนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด ปอนด์นะคะแพ้คะแนนยอดเพชรเพชรพรหมเพชรพรหมคุณมวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ช่องเจ็ดสีนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ค่ะแต่มาขาดจุดสี่นะคะและล่าสุดค่ะชนะน็อกยกสี่สิงห์อุบลออุดอุดรเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์นะคะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยนะคะพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ค่ะนักชกจากโคราชนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรพรหมคุณมวยไทยปากเกร็ดค่ะ นักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรนะคะชกมวยมาร้อยกว่าไฟต์แล้วน้ำหนักปล่อยๆ หกสิบหก กิโลค่ะ สามไฟต์หลังนะคะแพ้คะแนนสิงห์อุบลออุดอุดรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ช่องเจ็ดสีค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์นะคะ ชนะน็อกยกสามพยัคฆ์เมคินกอสุวรรณทัศน์เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะชนะคะแนนยอดเสก ยอดเสกสรร รถสวยจ่าเจตสายพลิ้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ช่องเจ็ดสีนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์นะคะมาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สามกันนะคะยอดเสกสรรค่ะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะคะซ้ายหน้าดีตั้งรับจับทางรอดักจังหวะสองทำได้แม่นนะคะทำได้ดีช่วงหลังสภาพร่างกายไม่มียุบไม่มีแผ่วก็ค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะคะในขณะที่เจ้ายอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยหรือว่าเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์เดิมนะคะเป็นมวยสูงยาวเข่าดีมีขวางหน้าป้ายหน้าแข็งแรงแข็งแกร่งฟอร์มสดเก๋าเกมกระดูกดีคู่นี้ถือเป็นมวยแก้มือล้างตานะคะยอดเพชรเคยชนะมาที่เวทีแห่งนี้ก็คือช่องเจ็ดสีนั่นเองนะคะชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเป็นนักชกฟอร์มสดทั้งคู่ประเภทฝีมือฉลาดสมองมวยอยู่ทางฝั่งของเจ้ายอดเสกสรรต้นต้นหน้าลุ้นนะคะส่วนประเภทมวยเข่า แข็งแรงได้เดินได้ขยันอยู่ทางฝั่งของเจ้ายอดเพชรนะคะต้นต้นทำใจนิดด้วยเชิงตั้งรับฝีมือของเจ้ายอดเสกสรรนะคะแต่เป็นมวยที่โดนแล้วโครงเคลงอ่อนแอนลุ้นที่เข่าในความแข็งแกร่งกระดูกดีเจ้ายอดเพชรน่าจะย้ำแค้นได้อีกครั้งสำหรับไฟนี้นะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่สามของรายการนะคะยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยนะคะจะชนะเจ้ายอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตค่ะไปปิดท้ายรายการกันที่มวยคู่ที่สี่ของรายการซึ่งเป็นมวยคู่เอกนั่นเองนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะอาเล็กสิงห์มาวินนะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ค่ะนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินค่ะวัยสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะชกมวยมาเจ็ดสิบกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสองจุดห้า กิโลนะคะ สามไฟต์หลัง ชนะน็อกยกสองเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ช่องเจ็ดสีนะคะชกไว้ที่หนึ่งร้อยสองปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนเพชรสยามเพชรมวยไทยยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ช่องเจ็ดสีนะคะวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นมินิฟลายเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของช่องเจ็ดสีก็ได้ไปนะคะและก็ไฟล่าสุดค่ะชนะคะแนนเยี่ยมยุทธปอมงคลอินเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ช่องเจ็ดสีนะคะในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ก็ถือว่าเป็นวันนั้นก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นมินิฟลายเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์ช่องเจ็ดสีนั่นเองนะคะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะหนึ่งสยามสอเดชพันธ์นะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดตรังนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ค่ะวัยสิบแปดปีนะคะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ ชกมวยมาหกสิบกว่าไฟต์แล้วน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามกิโลนะคะ สามไฟต์หลังชนะคะแนนน้ำพุไกรศิระภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ราชดำเนินค่ะชกไว้ที่หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะคะชนะคะแนนเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ช่องเจ็ดสีชกไว้ที่หนึ่งร้อยแปดปอนด์ค่ะและล่าสุดนะคะชนะน็อกยกสองแก้วนาคาสอธนบวรเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ช่องเจ็ดสีพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ค่ะมาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่เอกซึ่งจะทำการชกเป็นคู่ที่สี่ในรายการนั่นเองนะคะคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของช่องเจ็ดสีนะคะอเล็กสิงห์มาวินมวยขวาฝีมือประเภท เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดฟันศอกหนักแรงทุกลูกฟอร์มสด ดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสีนะคะไฟนี้เป็นการปล่อยเวทมา ชิงมาชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในการปล่อยเวทขึ้นมาชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์นั่นเองนะคะในขณะที่เจ้าหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ค่ะหรือว่าเจ้าดาวตรังอีสานควนปริงนะคะตัวเดียวกันค่ะ เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเสียบดักแทงมีศอกเสริมฟอร์มสด ไฟล่าสุดทำผลงานไว้ดีมากเลยด้วยการสับศอกชนะน็อกยกสองเจ้าแก้วนาคาสอธนบวรมาที่ช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะคะวันนี้ชิงแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ถือเป็นน้ำหนักของทางฝั่งเจ้า หนึ่งสยามนะคะ เพราะชกอยู่ที่เวทนี้เป็นประจำมวยคู่นี้แม้อเล็กจะเป็นมวยบู๊ดุดันกล้าแลกกล้าลุยแต่มองว่าเวทคือตัวแปรนะคะเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่เวทใหญ่อยู่ทางฝั่งเจ้าหนึ่งสยามนะคะวันนี้มีโอกาสลุ้นแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ช่องเจ็ดสีมากกว่าเจ้าอเล็กค่ะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่สี่ของรายการนะคะหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ค่ะจะชนะเจ้าอเล็ก สิงห์มาวินนะคะ ก็ถือว่า ครบถ้วนสำหรับทัศนวิจารณ์ดีๆ ในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันอาทิตย์นี้ที่วันอาทิตย์ที่ สามสิบ นี้นะคะ ก็ครบถ้วนสำหรับทัศนวิจารณ์ดีๆนะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะ เพียง add ไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลทัศนวิจารณ์มุมมองดีๆ ที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ จะ สืบเสาะแสวงหาข้อมูลดีๆ มาเพื่อให้พี่น้องสมาชิกที่เข้ามาร่วมรับฟังแล้ว ได้นำไปใช้ประโยชน์แน่นอนนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เข้ามาติดตามก็ขอให้เข้ามากดติดตามเป็นสมาชิกกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลทัศนวิจารณ์ดีๆ ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ ก่อนจากกันเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศึกเจ้าขออภัยค่ะ ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คู่ที่หนึ่งค่ะ เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนค่ะ จะชนะ เอ เจ กกลมเกลียวนะคะ คู่ที่สองค่ะ ยอดบัวงามลูกกันทระจะชนะเจ้ารุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างนะคะ คู่ที่สามยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทย จะชนะเจ้ายอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตนะคะ และคู่ที่สี่ค่ะหนึ่งสยามสอเดชพันธ์จะชนะเจ้าอเล็กสิงห์มาวินนะคะ ก็ถือว่าครบถ้วนขบวนความแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ไว้ที่ตรงนี้ด้วยเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องสมาชิกทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีนะคะ เข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ต้องขอกราบลาพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ